สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงของ Entertain News ค่ะวันนี้เราก็มีความเคลื่อนไหวของฮอลลีวูดอีกเช่นเคยค่ะ
Entertain News ค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกในเบรกนี้นะคะกับ Entertain News ข่าวของนี่นะจ๊ะคู่รักคนดังฮอลลีวูดค่ะสำหรับเจนนิเฟอร์การ์เนอร์ค่ะแล้วก็เบนเอฟเฟกค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอนะคะกรณีที่เบนเอฟเฟกค่ะ ไปโกงนะคะบ่อนบ่อนหนึ่งนะคะในเมืองเมืองหนึ่งค่ะหลังจากที่ไปเล่นคาสิโน
อือฮึ ค่ะ
แล้วตัวภรรยาเองนะคะต้องไปประกันตัวคือไปจ่ายเงินเพื่อที่จะพาเบนเอฟเฟกออกมากลับบ้านค่ะ
เออ กลับบ้าน <laughs>
แต่วันนี้ค่ะนอกจากเรื่องของ การเล่นพนันที่ไม่รู้ว่าภรรยาเนี่ยจะทำอย่างไรกับสามี เพราะว่าสามีเนี่ยงงหัวไม่ขึ้นแล้วค่ะ แต่ในความที่ไม่ดีของเบนเอฟเฟกก็ยังมีความดีอยู่เพราะว่านะเขาได้ร่วมฉลองครบรอบการแต่งงานที่เขาอยู่คู่กับเจนนิเฟอร์การ์เนอร์มาถึง
ค่ะ อือฮึ
9 ปีเต็มแบบหวานชื่นกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะในเว็บไซต์ของสยามดาราเขาลงว่าการ์เนอร์รับไม่เข้าใจเอฟเฟกชอบนับเลข แต่ก็ยังฉลองแต่งงานแบบชื่นมื่นค่ะ
อืม
เขาบอกว่าความเห็นนะคะไม่ตรงกันนะคะ การพนันจึงเกิดนะคะ ไม่ใช่ประโยชน์ที่เหมาะนะคะสำหรับเบนเอฟเฟกนักแสดงมากความสามารถ เพราะขานี้แม้ว่าความเห็นไม่ตรงแต่อยากเล่นการพนันตลอดเวลาค่ะ จึงเป็นคำถามที่คาใจให้เจนนิเฟอร์การ์เนอร์ศรีภรรยาสาวคนดังเนี่ยนะคะว่าทำไมพ่อสามีสุด love ถึงไม่หยุดเล่นสักทีแล้วก็หลงใหลได้ปลื้มกับอบายมุขชิ้นนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่โดนจับได้ว่าหัดโกงไพ่ในคาสิโน จนโดนจับแล้วก็ต้องให้ภรรยาสาวสุดสวยเนี่ยไปประกันตัวเองออกมานะคะ
อือฮึ
เขาบอกว่าพระเอกวัย 41 ปีนะคะ เคยตกเป็นข่าวโดนแบนจากการเล่นไพ่นะคะแบล็กแจ็คที่ Hard Rock Hotel and Casino ในลาสเวกัสค่ะเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ที่ก่อนหน้านี้เราเคยเสนอข่าวไปแล้วนะคะหลังจากที่เขาโดนจับได้ว่าใช้เทคนิคในการนับไพ่สำหรับการกระทำแบบนี้นั้นของเอฟเฟกดูเหมือนจะไม่เป็นการที่ชอบใจของการ์เนอร์สักเท่าไหร่นะคะ แต่ถึงอย่างไรค่ะก็หนีไม่พ้น
ค่ะ
ก็ต้องเดินนะคะ เข้าไปประกันตัวสามีตัวเองออกมา
ใช่แล้ว
เอาเงินไปไถ่ออกมา
เออ
นั่นเองค่ะ แล้วก็นะคะถึงแม้ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เธอก็ออกมายอมรับว่า เธอก็ยังไม่เข้าใจสามีอยู่ดีนะคะว่าทำไมเขาถึงได้หลงใหลในการพนันขนาดนี้ และเธอก็ไม่อยากให้เขาตกเป็นข่าวเรื่องการพนัน แต่เขาบอกว่าเธอเป็นภรรยาที่มีความอดทนมากๆ และก็ยังคนรักเบนต่อไปแล้วก็ไม่เสื่อมคลายด้วยค่ะ แต่ในความที่เป็นความไม่ดีหรือความเลวร้ายของเบนนะคะ
ค่ะ อือฮึ
เรื่องนี้ก็ยังแฝงมาด้วยความดีเพราะว่านะคะ ดาราสาวสุดสวยนะคะวัย 42 ปีนะคะ เขาบอกว่าได้ลงทุนนะคะไปฉลองวันครบรอบแต่งงาน 9 ปีกับสามีสุด love นะคะ ในขณะที่เบนเอฟเฟล็กเนี่ยนะคะกำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแบทแมนปะทะซูเปอร์แมนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเขาบอกว่า โดยฝ่ายชายค่ะนะคะ งานนี้ค่ะได้ซื้อนะคะเขาบอกว่าซื้อเพชรนะคะ ราคาเนี่ยแพงมากๆ โดยที่ไม่ได้บอกจำนวนนะคะว่าราคาเท่าไหร่ ให้กับภรรยาสาวคนสวยของเขานะคะจากร้านบาร์นี่ในเบเวอรี่ฮิลล์ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อมอบเป็นของขวัญวันฉลองครบรอบแต่งงาน 9 ปีของเขาทั้งสองคนนะคะ
อือฮึ
และไม่รู้ว่าเป็นการไถ่โทษเรื่องที่ผ่านมาด้วยหรือเปล่านะคะเขาบอกว่างานนี้ค่ะเบนเอฟเฟกกับการ์เนอร์นะซึ่งแต่งงานกันเมื่อ
ค่ะ
2,500 นะปี 2500 ที่ผ่านมา มีลูกสาวคนหนึ่งนะคะได้แก่ไวโอเลตนะคะ8 ขวบ แล้วก็เซราฟิน่า 5 ขวบ และซามูเอลอีก 2 ขวบนะคะ
โอ้โห
ก็และที่สำคัญเขาบอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักมาก แล้วทุกครั้งเนี่ยค่ะต้องบอกเลยว่านะเบนเอฟเฟกเนี่ยถึงแม้ว่าจะติดของเรื่องการพนันมากสักเท่าไหร่ค่ะ แต่เมื่อมีเวลาว่างมักจะเห็นเบนเอฟเฟกเนี่ยพาลูกสาวทั้ง 3 คนหรือลูกพูดง่ายๆว่า 3 ใบเถาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไปเดินเล่นสวนสาธารณะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบครอบครัวกับการ์เนอร์จนหลายคนเนี่ยอิจฉากันมาแล้วด้วย
เรียกได้ว่าถึงแบบจะมีข่าวเช้าออกมาให้เราได้อัปเดตกันแต่ว่าหน้าที่การเป็นพ่อที่ดีนี่ต้องยกนิ้วให้เลยจริง
ใช่ ถูกต้อง ความเป็นพ่อ ใช่ใช่แต่มันก็ยังมีแหล่งข่าวอีกหนึ่งข่าวค่ะเมาส์ออกมานะคะว่านะคะเขาบอกว่าจากนะคะ
ๆค่ะ
E ออนไลน์ปล่อยข่าวเต้าเรื่องการหย่าร้างของคนทั้งสองออกมาเป็นระลอกโดยบอกเหตุผลว่าเหตุผลนั่นก็คือนะคะเจนนะคะแล้วก็เบนเนี่ยมักจะแยกกันไปกล่อมไวโอเลตลูกสาวตัวน้อยอย่างน่ารักน่าชังอยู่เสมอแล้วคนใกล้ชิดของการ์เนอร์เองก็ออกมาปฏิเสธทันควันเลยนะคะว่าไม่เป็นความจริงฉันขอบอกเลยว่าพวกเขายังรักกันดีแล้วก็รักลูกน้อยทั้ง
อือฮึ
3 คนมากๆด้วยนะปฏิเสธไปเรื่องที่ว่าจะหย่าร้างกันไม่มีแน่นอนส่วนเรื่องที่ว่าเบนจะเลิกเล่นการพนันไหมนั้น
ค่ะ
confirm ได้เลยว่าไม่เลิกแน่
ไม่เลิกแน่นอนเดี๋ยวรับรองว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะมีข่าวเดี๋ยวไปเข้า
การ์เนอร์
บ่อนเข้าอะไรอีกไปของเขานั่นเองค่ะ
นะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ข่าวของนายแบบหนุ่มค่ะไมเคิลอีแกนอดีตนายแบบวัยรุ่นที่อ้างว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะโดนผู้บริหารแล้วก็บุคคลคนหนึ่งที่ทรงอิทธิพลของฮอลลีวูดเนี่ยข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศค่ะได้ตัดสินใจถอนฟ้องโปรดิวเซอร์ละครบรอดเวย์ชื่อดังแล้วนะคะหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งจะถอนฟ้องผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ใหญ่เนี่ยไปหมาดๆเลยทีเดียวซึ่งในข่าวเนี่ยยังรายงานอีกว่าไมเคิลอีแกนได้ถอนฟ้องโปรดิวเซอร์ละครบรอดเวย์แกรี่กอดดาร์ดหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเพิ่งจะถอนฟ้องการ์ดแอนเชียไปแล้วเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าในข่าวเนี่ยยังระบุถึงการถอนฟ้องครั้งนี้เกิดขึ้นโดยไม่ได้มีการให้เหตุผลแต่อย่างใดจึงหมายความว่าสุดท้ายเนี่ยนะคะอีแกนเนี่ยอาจจะยื่นร้องฟ้องร้องต่อศาลขึ้นมาอีกครั้งในอนาคตเนี่ยก็เป็นได้โดยอดีตนายแบบวัยรุ่นได้ฟ้องร้องค่าเสียหายจากบรรดาผู้บริหารทั้งหมดและผู้ทรงอิทธิพลในฮอลลีวูดหลายคนรวมไปถึงไบรอันซิงเกอร์ผู้กำกับหนัง
อืม อือฮึ
X-Men ด้วยคำกล่าวอ้างว่าตนเนี่ยนะคะเคยโดนบุคคลดังกล่าวเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 1999 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยนะคะไมเคิลอีแกนเนี่ยอายุเพียงแค่ 16 ปีซึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวถามนิดนึง จะบอกว่า ถูกละเมิดทางเพศชายกับชายเนี่ยนะ
อืม ใช่แล้วค่ะ เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเขาเนี่ยอายุ
อ่าฮะ ค่ะ
16 ปี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไปร่วมปาร์ตี้ริมสระน้ำที่ฮาวาย
อ่าฮะ
ซึ่งในงานนี้นะคะมีคนดังในฮอลลีวูดหลายต่อหลายคนเนี่ยไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยสำหรับเรื่องฉาวสั่นสะเทือนฮอลลีวูดครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะคะไมเคิลอีแกนพร้อมทนายความส่วนตัว
เออ ค่ะ อ่าฮะ
ได้ยื่นฟ้องร้องผู้กำกับชื่อดังไบรอันซิงเกอร์แห่งหนัง X-Men ในข้อหาการล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์ก่อนที่เขาเนี่ยค่ะจะฟ้องร้องบรรดาผู้บริหารฮอลลีวูดอีกหลายต่อหลายคนเลยทีเดียว โดยอดีตนายแบบรายนี้อ้างว่าโดนซิงเกอร์หลอกด้วยการอ้างว่า เฮ้ย จะให้เล่นหนังเรื่องใหม่
ทำไมคะ ก็คือว่าต้องเอาตุ๊สแรก
ใช่แล้วต้องเอาตุ๊สเข้าแลกใช่แล้วพอพูดคำนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บได้เล่นหนังเรื่องใหม่แน่นอนเขาก็ลงมือข่มขืนทันทีนั่นเองค่ะ
<laughs> นะประมาณนั้นเลยใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ
แล้วก็ในข่าวเนี่ยยังระบุคดีความของไบรอันซิงเกอร์เนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยยังคงดำเนินต่อไป โดยคดีดังกล่าวเนี่ยมีผลให้ยอดผู้กำกับเนี่ยค่ะตัดสินใจที่จะไม่ร่วมเข้าโปรโมทหนัง
อืม
X-Men ที่กำลังฉายอยู่ในขณะนี้ และอาจจะทำให้ทางสตูดิโอเนี่ยปลดเขาจากหน้าที่การกำกับหนังภาคต่อไปในเรื่อง X-Men ที่จะกำหนดฉายในปี 2016 อีกด้วยค่ะ
อย่างที่บอกนะคะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าคิดว่าไม่มีคนรู้ไม่มีคนเห็นนะคะเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะแต่อย่าลืมนะคะว่านะคะทำอะไรเนี่ยมีคนเห็นแน่นอน
อือฮึ ค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบ
เออ ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายผู้หญิงที่แบบน่าจะมีแบบดาราผู้หญิงหลายๆคนที่ต้องการจะถีบตัวเองเนี่ยให้เป็นนางเอกหนังดังแต่ว่าอันนี้กลายเป็นว่าผู้กำกับเนี่ยเสนอให้กับ
อ่ะฮะ อืมอืม อ่า ฝ่ายชาย
ใช่กับ
โดยเป็นนักแสดงวัยรุ่นนั้นเป็นวัยเยาว์ด้วยอายุเพียงแค่16
ใช่แล้วค่ะ
ปีเท่านั้นด้วยข้อเสนอที่ว่าจะให้เล่นภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขา
16ปี ใช่แล้วค่ะ
แค่นั้นเองแล้วก็เสียไปสุดท้ายก็ไม่ได้
แล้วก็เสียไปสรุปก็ไม่ได้เล่น
นะคะงานนี้ก็ได้รับกันไปแล้วกันนะคะสำหรับผู้กำกับนะคะก็รอดูกันต่อไปนะคะว่าจะดำเนินคดีความกันในรูปแบบไหนนั่นเองค่ะ
เออ ใช่แล้วค่ะ
ข้ามาที่นะคะนักแสดงหนุ่มสุดหล่อจอร์จคลูนี่วัย 53 ปีกันบ้างค่ะหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะเราได้นัดแสดงความดีกับเขาไปว่าเขาประกาศแต่งงานนะคะกับนี่เลยจ้าอาลามุดดินนะคะทนายความสาวคนสวยค่ะวัย 36 ปีแต่วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าแทนที่ตัวเองเนี่ยกำลังจะเป็นเจ้าบ่าวแล้วน้องเบลคะเจ้าสาวก็ตั้งหน้าตั้งตารอแต่ว่าที่เจ้าบ่าวค่ะกับกลัวค่ะน้องเบลคะ
ค่ะ ค่ะ
กลัวการขึ้นแท่นปฏิญาณนะว่าจะรักเธอไปชั่วฟ้าดินสลายซะงั้น
เอ อจะแต่งดีไหม
นั่นน่ะสิก็บอกว่าวันนี้
นี่ยังไม่ทันแต่งเลยค่ะ
ดูแล้วไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะถ้าดิฉันเป็นอารามุดดินนะเขาบอกว่าหึงค่ะครูนี่ผวามีเมียคิดหนักแต่งอามาวงในจ้องจับเข้าหอค่ะเขาบอกว่าโดนเล่นข่าวเดิมๆอีกจนได้นะคะสำหรับจอร์จคลูนี่ค่ะพระเอกออสการ์วัย
ค่ะ
53 ปีหลังจากที่ได้มั่นหมายกับอารามุดดินวัย 36 ปีทนายความสาวคนสวยค่ะล่าสุดบรรดาแมงเมาส์นินทาข่มว่าเริ่มมีอาการกระตกหวาดผวากับความคิดที่ตัวเองจะต้องขึ้นปฏิญาณเป็นสามีภรรยากับอามาอาลามุดดินหวานจะในความคนสวยชาวเมืองผู้ดีซะแล้วค่ะจนบั่นเขาบอกว่าจนบ่อนแทบจะปิดรับการพนันเพราะว่าครูนี่ อาจจะลงด้วยการเป็นเจ้าบ่าวกลัวฝนล้มแผนวิวาซะงั้น
อ้าว
นะคะเขาบอกว่าหลังจากที่บอกว่าเริ่มออกเดทนะคะกับอาลามุดดินนะคะตั้งแต่นะคะตุลาคมเมื่อปลายปีที่แล้วนะและทำให้ทั้งคู่เนี่ยสานสัมพันธ์กันมาเรื่อยจนกระทั่งนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะได้ประกาศแต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยภายในปีนี้ช่วงเดือนกันยายนที่อิตาลีอย่างที่บอกไป แต่ด้วยการที่คลูนี่เนี่ยทำแสบกับสาวๆไว้เยอะ ประมาณว่าจีบจนติดควงออกงานปรนเปรอความสุขจนล้นแล้ว พอสาวเจ้าเริ่มหวังจะจับแต่งงานมีลูกสร้างครอบครัวเขาก็ชิงบอกเลิกทุกราย
โอ้โห
ในว่ายังเจ็บจากการหย่ากับทาเรียบรัสซัมเมียคนแรกคนเดียวของเขาคือพูดง่ายว่ารักนี้รักเดียวกับบรัสซัมเท่านั้นนะคะแหล่งข่าวยังบอกว่าเขาอยู่ในช่วงหวาดผวาวิตกอีกรอบค่ะเขาเฝ้าถามตัวเองว่าจะแต่งงานดีไหมเนาะเฮ้ย
ค่ะ อ่าฮะ โอ้ย
ไม่ทันแล้ววะ
แป๊บนึงนะ
คุณประกาศไปแล้วนะและที่สำคัญเราจำได้ว่าพ่อแม่ของคุณนี้เดินทางไปประเทศอิตาลีเพื่อไปดูสถานที่
เออ เพื่อไปสู่ขอเออ
ที่จะทำการแต่งงานในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ
แล้วคุณพูดไปแล้วว่าคุณจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้
แล้วอยู่ๆเฮ้ยจะแต่งงานดีไหมคือถ้าสาบานไปแล้วว่าแบบเฮ้ยจะซื่อสัตย์กับผู้หญิงคนนี้คนเดียวเหมือนเขารู้ว่าเขาเนี่ยคือแต่งงานไปยังไงเขาก็ต้องเจ้าชู้แม้ถ้าพูดแบบนี้แล้ว
เฮ้ย นี่ไงก็บอกเลยว่าจอร์จเทิดทูนเอามาแน่นอนเขารักเธอยิ่งกว่าสิ่งใดแต่ความคิดของการใช้ชีวิตที่เหลือกับเธอทำให้เขาอดกลัวไม่ได้โดยเฉพาะเมื่อเวลามันกระชั้นเข้าไปเรื่อยๆเขามองว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นสามีที่ดีแล้วตัวตนแบบเดิมของเขาก็เริ่มที่จะคลืบคลานเข้ามาอีกครั้ง
ค่ะ อือฮึ
และเขาก็เชื่อว่าเขากำลังจะทำลายชีวิตของอัลมาด้วยเฮ้ย
เฮ้ยถ้ารู้ก็ดีนะพูดถึงก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งแต่ว่าคือก่อนที่จะประกาศแต่งงานเนี่ยทำไมแบบ
ถามความรู้สึกของฝ่ายว่าที่เจ้าสาวเขาบ้างไหมว่าเขาเนี่ยนะคะต้องยอมเสียหน้าที่ตัวเองเสียสละทุกอย่างเพื่อมาอยู่กับคุณ
เอ อ ถูก ใช่ แล้วก็เป็นการประกาศแบบโอ้โหแต่งงานตรงขึ้นมากแล้วอยู่ดีๆแบบเฮ้ยจะแต่งดีไหมเพราะเพียงแค่ว่าไม่กล้าสาบานซื่อสัตย์ปฏิญาณต่อผู้หญิงคนนี้คนเดียวโอ้โห
สองครึมมาก คืนแท่นแค่นั้นเองแต่ถ้ามองในมุมดีอย่างที่เบลบอกก็ดีนะ
หนูว่าดีนะ
ให้ฝ่ายหญิงได้รู้ตัวก่อน
ใช่คือแบบรู้ไปเลยจะได้ไม่แต่งงานไปแล้วเสียใจทีหลัง
นี่ไงเขาบอกว่าแหล่งข่าวคนใกล้ชิดยังบอกอีกว่าจอร์จเป็นสุภาพบุรุษตัวจริงเสียงจริงเขาไม่ชอบเลยกับสิ่งที่อัลมาได้รับนับตั้งแต่พวกเขามั่นหมายกันเขาเชื่อว่าเธอเองก็ไม่เคยรู้ว่าเขาต้องเจอกับอะไรพวกนี้และเป็นเขาเองที่ทำในสิ่งที่ผิดพลาดมาโดยตลอดแหล่งข่าวยังย้ำอีกว่าการที่เซชี่คิมเลอร์แฟนเก่าที่เลิกลากันไปแทบไม่เห็นหัวเขาเพราะเดินหน้าแต่งงานกับชายคนใหม่นั้นและตั้งท้องทายาทด้วยกันแล้วก็ตามทำให้คุณนี่เนี่ยเสีย
ค่ะ
self อย่างแรง
อือฮึ
นะคิดดูว่านะอดีตแฟนคนก่อนเนี่ยตั้งท้องกับเขาเขายังไม่ยอมหยุดเลยจะต้องไปแต่งงานกับคนใหม่ให้ลูกคนใหม่ไป
ค่ะ เออ คือเหมือนกับว่าแบบคบใครก็ช่างอาจจะรักหรือไม่ได้รักก็ช่างแต่ว่าพอถึงเวลาจะแต่งงานทีไรเขาจะบอกเลิกทุกทีเฮ้ยแปลกมาก
นะ ใช่ใช่แล้วเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยนะคะอยากจะเห็นการแต่งงานของเขานะอยากให้เขามีครอบครัวเพราะว่าเขาเชื่อมั่นว่า มันมีปัจจัยสุดท้ายที่ทำให้เขาเนี่ยมีความสุขยิ่งกว่านั้นคือเอามาเป็นผู้หญิงที่น่ารักมีเสน่ห์เหมาะกับจอร์จมากที่สุด เรียกว่าเธอได้ใจคนใกล้ชิดของเขาหมดแล้วทั้งครอบครัวและเพื่อนๆของเขาด้วย
ค่ะ
เธอยืนยันชัดเจนว่าต้องการความมั่นคง และจอร์จรู้ว่าเธอไม่ใช่คนที่จะเสียเวลากับเขา ถ้าเขาไม่มีหลักประกันให้เธอ อันนี้คือนิสัยของนักกฎหมายจริงๆรอดูกันต่อไปนะคะว่าจอร์จออกมาพูดแบบนี้แล้ว
เออ ใช่ค่ะ
ตัวฝ่ายเจ้าสาวว่าที่เจ้าสาวอย่างอัลมาเนี่ยนะคะอารามุดินเนี่ยจะว่าอย่างไรบ้างนะหลังจากที่ฝ่ายชายออกมาพูดแบบนี้
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นพี่ต้องบอกว่าขอบคุณมาก
ขอบคุณแล้วก็ช้ำใจด้วยในส่วนหนึ่ง
<laughs> แล้วก็เดินจากไปจากชีวิตฉันให้ไกลที่สุด อย่าได้กลับมาอีก
ดีแล้วที่คุณออกมาพูดขนาดนี้เพราะว่า
ใช่